ดังนั้นหนทางที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็คือการกลับไปรวมกับปรมาตมัน คือสภาวะอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลเนี่ยนั่นเอง เมื่อคุณกลับไปรวมกับปรมาตมันปุ๊บคุณจะกลายเป็นปรมาตมันฮะแล้วก็ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ซึ่งเทพเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ชี้แนะแนวทางให้แก่คุณถึงหนทางเนี่ยที่จะบรรลุความเป็นปรมาตมันนั้น หนทางนั้นเราจะเรียกว่าโมกษะ โมกษะในที่นี้เทียบได้กับนิพพานในพุทธศาสนานะครับ นั้นคุณจะเห็นว่าหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยกับหลักการของศาสนาพราหมณ์เนี่ยใกล้เคียงมาก นะใกล้เคียงมาก แต่มองคนละอย่างกัน ศาสนาพราหมณ์ยังมองว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นอัตตาอยู่ คือมองว่าสุดท้ายแล้วเมื่อมนุษย์หลุดจากความหลุดพ้นเนี่ยยังไปรวมกับปรมาตมันอยู่ คือมีตัวตนอยู่แน่นอน แต่พุทธศาสนามองว่าเมื่อเรานิพพานไปแล้วเนี่ย เราจะเข้าสู่ภาวะของความเป็นศูนย์คือความว่างเปล่าไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยจึง เสนอแนวทางที่ต่างจากศาสนาพราหมณ์ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอนัตตา คือความว่างเปล่าปราศจากตัวตน อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างพุทธศาสนาแล้วก็ศาสนาพราหมณ์นะฮะคร่าวๆ ทีนี้ศาสนาพราหมณ์นับถืออะไรบ้างศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาพหุเทวนิยมฮะ ซึ่งตรงข้ามกับเอกเทวนิยม พหุเทวนิยมคือศาสนาที่นับถือเทพเจ้าเป็นจำนวนมาก เช่นศาสนาพราหมณ์นับถือทั้งพระคเนศพระศิวะพระนารายณ์พระลักษมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนี่คือพหุเทวานิยม ส่วนศาสนาเอกเทวานิยมนั้นคือศาสนาที่นับถือเทพเจ้าเพียงองค์เดียว One God and the only God เช่นฟาโรห์อัคเคนาเตนนับถืออะไรฮะ เทพอเตนนะเป็นคนแรกเลยที่สร้างทฤษฎีเอกเทวนิยมขึ้นมา คริสตศาสนานับถือพระเจ้าองค์เดียว อิสลามนับถือพระอัลลาห์เป็นพระเจ้าองค์เดียวนี่คือศาสนาเอกเทวนิยม ส่วนพุทธศาสนาไม่เข้าข่ายเนื่องจากไม่ได้นับถือพระเทพเจ้าจึงไม่เข้าข่ายของพหุหรือเอกเทวนิยม นะฮะทีนี้เทพเจ้าเหล่านี้เนี่ยจะสถิตบนวิมานบนสวงสวรรค์ครับไม่ปรากฏพระองค์ บนโลกมนุษย์ นอกจากเวลาบางคราวก็จะปรากฏพระองค์ให้เห็นปุ๊บขึ้นมาคนก็จะตกใจ นะฮะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเทพเจ้าเหล่านี้เนี่ยจะปรากฏพระองค์บนโลกมนุษย์ในรูปแบบของเทวรูป ในวัฒนธรรมอินเดียถือว่า นะถือกันว่าเทพเจ้าเนี่ยเทวรูปนั้นเป็นองค์เทพเจ้าบนโลกมนุษย์ คือเทพเจ้าเสด็จลงมาบนโลกมนุษย์ในรูปแบบของเทวรูป เมื่อเทพเจ้าเสด็จลงมาในรูปแบบของเทวรูปเนี่ยนะฮะคุณก็จะต้องปรนนิบัติท่านเหมือนกับเทพเจ้านั้นมีชีวิตเหมือนกับเทวรูปนั้นมีชีวิต คือจะต้องหาปัจจัยให้เช่นเดียวกับมนุษย์ที่มีปัจจัยสี่ เช่นอะไรบ้างมนุษย์ต้องการอะไรบ้าง หนึ่ง บ้าน นะฮะต้องการบ้านคุณก็จะต้องสร้างเทวาลัย คือบ้านซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าเนี่ยให้ สองต้องการอะไรฮะ อาหารคุณต้องถวายอาหารให้เทพเจ้านั้นเทวรูปนั้นเสวยถึงแม้ว่าท่านจะลุกขึ้นมาเสวยไม่ได้ก็ตามเนี่ยก็ต้องถวาย อะไรอีกฮะ เครื่องนุ่งห่มก็จะต้องถวายเครื่องทรงเครื่องประดับให้กับเทวรูป สุดท้ายฮะ ยารักษาโรคไม่ต้องเพราะว่าเทวรูปนั้นเป็นอมตะไม่มีวันตายฮะไม่จำเป็นต้องถวายยารักษาโรคเอาแค่นี้พอ ในอินเดียนั้นจะมีการปรนนิบัติเทวรูปเนี่ยนะฮะเสมือนกับเป็นสิ่งมีชีวิตเลย เช่นทุกเช้าจะมีพิธีปลุกเทวรูปให้ตื่น เทวรูปแต่ละองค์แต่ละเทวาลัยจะตื่นในเวลาไม่พร้อมกันนะฮะบางองค์อาจจะตื่นสายเช่นตื่นเที่ยง นะฮะเขาก็ปลุกตอนเที่ยงวิธีปลุกก็คือเป่าสังเป่าอะไรเปิดปูดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเป็นการปลุกพุทธรูปเทวรูปจากนั้นก็เปิดม่านออกมา พราหมณ์เนี่ยก็จะทำพิธีที่เรียกว่าพิธีปูชาฮะปูชาก็คือการบูชานั่นเอง พราหมณ์จะขัดสงเทวรูปนะฮะด้วยการสงน้ำ อาบน้ำหอมนะครับขัดด้วยนมข้นน้ำมันงาอะไรต่างๆเนี่ยจนเทวรูปนั้นขึ้นเงา นะเป็นการอาบน้ำให้แก่เทวรูปตอนเช้าแปรงสีฟันให้ผมเคยเห็นเอาคอยถูอย่างนี้เลยนะฮะแปรงฟันให้ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วต้องทำอะไรฮะ แต่งตัว เขาก็จะถวายสายยชโยปวีตะฮะ สายยชโยปวีตะเนี่ยภาษาไทยจะเรียกว่าทุรัมหรือว่าดุรัม สายยชโยปวีตะนั้นจะเป็นเครื่องหมายของการเป็นวรรณพราหมณ์ พราหมณ์จะสวมสายยชโยปวีตะเนี่ยนะฮะนี่คือสายยชโยปวีตะ คล้องจากไหล่ซ้ายไปทางขวา เพื่อเป็นเครื่องหมายถึงจะแต่งตัวสวมกางเกงยีนใส่เสื้อยืดก็ต้องสวมยัชโยปวีตะไว้ข้างในเวลาพราหมณ์จะฉี่เนี่ยนะฮะเขาจะยกสายยัชโยปวีตะเนี่ยขึ้นเหนือศีรษะแล้วก็ฉี่เพื่อไม่ให้ฉี่ไปเปื้อนสายยัชโยปวีตะนะฮะเทวรูปก็ต้องมีการสวมยัชโยปวีตะเช่นเดียวกัน จากนั้นจึงสวมฉลองพระองค์ครับขึ้นประดับ ทัดดอกไม้ให้สวยนิดหนึ่งนะครับน้ำหอมแล้วก็แต้มขมิ้นแดงที่หน้าผากแต้มผงคลีสีแดงที่หน้าผาก แล้วก็ปิดม่านปึ๊บ จากนั้นจึงอนุญาตให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยนะเข้ามาแล้วก็มีพิธีเปิดม่านให้ชมเทวรูปนะศาสนิกชนก็จะไปออกันเต็มไปหมดเลยฮะออกันด้านหน้าแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็จะชักม่านเนี่ยเปิดเทวรูปให้ได้ชม ก็เหมือนเทพเจ้าเนี่ยกำลังยื่นพระองค์เนี่ยออกมาให้มหาชนเนี่ยได้สักการะทุกคนก็จะโอมนชีวะโอมนชีวะอย่างนี้เลยผมเคยเห็นนะฮะแบบว่าดูยิ่งใหญ่มาก แล้วก็นำอาหารเนี่ยมาถวายให้แก่เทวรูป นั้นเทวรูปเนี่ยมีปัจจัยได้เหมือนเรานะฮะมีพาหนะด้วย มีราชรถมีพาหนะเช่นโคนนทิมีอะไรต่างๆได้เหมือนเราหมดเลย นะครับทีนี้คราวหน้าเนี่ยวันจันทร์เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องเทวรูปองค์นี้ฮะซึ่งมีปัญหาในทางเคสคดีเนี่ยคือถูกลักไปไว้ที่อเมริกา แล้วก็ได้กลับคืนมานะฮะโดยมี เรื่องของการเป็นสถานะของเทวรูปในอินเดียที่ทุกคนจะต้องแปลกใจมากเลยว่าคืออะไรนะติดตามได้ในวันจันทร์แล้วก็วันจันทร์ตอนเย็นเนี่ยนะครับ5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะนัดสอนเพิ่มนะครับจันทร์กับอังคารนะ